งานติดตั้งนะครับ ชุดบันไดไฟฟ้านะครับ รถยนต์ Hyundai Staria นะครับผม อันนี้รุ่น S นะครับ และพร้อมฝาท้ายไฟฟ้านะครับ มาดูการทำงานกันนะครับ บันไดไฟฟ้ารุ่นนี้เนี่ยทางบริษัท P ทู B Auto เนี่ยผลิตสร้างออกแบบสำหรับรถรุ่นนี้โดยเฉพาะเลยนะครับ จุดเด่นอันที่หนึ่งก็คือแผ่นใหญ่รับหนักได้เยอะนะครับ อันที่สองเนี่ยเวลายื่นออกมายื่นออกมาถึง ยี่สิบ เซนติเมตรนะครับทำให้เหยียบได้เต็มเท้าไม่ต้องตะแคงเท้าขึ้นเท้าลงนะครับ อันที่สามมีไฟ แอล อี ดี ส่องสว่างนะครับ อันที่สี่ขึ้นที่ยกรถหรือฮอยได้นะครับ อันที่ห้าชุดออกแบบให้บางเป็นพิเศษนะครับ เวลาพับเก็บแล้วรถไม่ต่ำมากนะครับ อย่างนี้เลยนะครับ ไม่ต้องระวังลูกระนาดมากนะครับ อันที่หกเนี่ยระบบไฟเนี่ยไม่มีการตัดต่อจัมพ่วงกับสายไฟใดๆของรถเลยแม้แต่เส้นเดียวนะครับทำให้ประกันของรถไม่ขาดนะครับ สามารถเช็คตรวจสอบได้นะครับ สุดท้ายเนี่ยมีระบบป้องกันการชนนะครับ กรณีถ้าบันไดยื่นออกมาแล้วเนี่ยชนกับสิ่งใดๆก็ตามเนี่ยบันไดจะหยุดนะครับ แล้วกลับมาทำงานได้ใหม่นะครับ ครบทุกความต้องการนะครับผม ส่วนมาดูฝาท้ายไฟฟ้านะครับ ฝาท้ายไฟฟ้าเนี่ยเป็นระบบโช้คอัพไฟฟ้านะครับ สามารถสั่งเปิดปิดได้ที่ประตูท้ายที่คนขับแล้วก็ที่รีโมทนะครับ นี่นะครับ ระบบโช้คอัพไฟฟ้านี่ก็อุปกรณ์ตรงรุ่นนะครับ สั่งผลิตขึ้นมาสำหรับรถรุ่นนี้โดยเฉพาะเลยนะครับทำให้ติดตั้งแล้วรถไม่ช้ำนะครับผม พร้อมระบบเซ็นเซอร์กันหนีบนะครับ โดนแค่เบาๆก็เด้งถอยหลังเปิดละ พร้อมชุดประตูดูดไฟฟ้านะครับ เพื่อการปิดเปิดที่นุ่มนวลนะครับ ใช้งานง่ายสะดวกสบายครับ โอเค ต่อไปเป็นคำสั่งจากที่รีโมทเดิมของรถนะครับนะฮะ สวยงามครับ อ่า อืม อืม สนใจงานติดตั้งติดต่อได้ที่ P ทู B Auto นะครับผมอืม อืม